อาทิตย์นี้นะคะจะมีงานตัวใหม่เข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดถูกใจแล้วก็กดเป็นรายการโปรดไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดผ้าสวยๆอาทิตย์นี้บอกเลยว่าผ้าสวยๆเข้ามาเยอะมากๆเลย อย่างเช่นลายนี้นะคะ ลายที่เปรี้ยวตัดเป็นชุดกางเกงนะคะ ชุดนี้นะ เป็นลายใหม่นะคะ ลายสวยมากๆเลยเป็นลายดอกแก้วนะ สวยมากลายใหม่ สีที่เปรี้ยวใส่เป็นสีฟ้านะคะ สีแรกนะ ราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท แต่ละผืนกว้างสองเมตรนะคะ กว้างสองเมตร สีแรกที่เปรี้ยวใส่ก็คือสีฟ้านะคะ สีฟ้าลายไม่เยอะนะ เป็นลายไม่เยอะตัดออกมาก็เล่นเชิงอย่างนี้ก็ได้นะคะ สีที่สองนะคะ สีต่อไปเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ สวยมากเลยเห็นไหมคะ แล้วช่อตั้งสวยมากๆเห็นไหม ช่อตั้งสวยนะคะ เวลาตัดมันจะง่ายกับการแต่งรูปเอ้ยแต่งผ้านะคะ สีเขียวนะคะ สีที่สองนะเป็นเขียวมิ้นท์นะ สีที่สามเป็นสีม่วงค่ะ สีม่วงนะ สีที่สี่ เป็นสีครีมค่ะ เป็นสีครีมอมเหลืองนิดๆนะคะ สีที่ห้าเป็นสีชมพูนมค่ะ เป็นชมพูนมนะคะ สีต่อไปเป็นสีส้มค่ะ สีส้มนะ สีต่อไปเป็นสีชมพูนะคะ ชมพูสวยมากนะคะ ต่อไปเป็นสีแดงค่ะ สีแดงค่ะ สีเป็นสีสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเพื่อนนุ่งให้ดูนิดนึง นี่นะคะ มากแล้วลายเห็นไหมสวยสวยมากเลยตัดเสื้อตัดเป็นชุดกางเกงแบบของเพื่อนหรือตัดเสื้อตัดผ้าถุงตัดชุดเสกก็สวยนะลายนี้ค่ะ เห็นไหมช่อจะตั้งสวยมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ดู อี พี ตรงนี้ หัวมุมบนแดงๆตรงนี้นะคะ จะได้ผ้าตรงตามที่ต้องการนะคะ เพราะว่าถ้าได้บอก อี พี เพื่อไม่รู้จะว่าจะไปดูตัวไหนบอกว่าเออเอาตัวนี้ตัวนี้บางทีเพื่อก็ดูไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นตัวไหนอย่าลืมดู อี พี นะแล้วก็กดถูกใจกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดผ้าสวยๆจากทางร้านค่ะ ขอบคุณมากค่ะ